สวัสดีครับ ช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับพี่น้อง กับมื้อนี้ มื้อดีครับ มื้อนี้มื้อดี เลี้ยงตะปู ประเพณีของคนไทยครับ เป็นจั่งใดครับ ทีมงาน นี่ครับ เตรียมที่ได้จอดเล่นครับ บ่ได้แห่ครับ ได้จอดเล่น เลี้ยงตะปูบ้านครับ กับประเพณีของชาวอีสานบ้านเฮาคนไทยครับ นี่ครับ ที่เป็นแบบนี้ครับ พาพี่น้องเบิ่งครับ ที่ฟ้อนที่รำแบบนี้ครับ มื้อนี้อยู่บ้านหนองแก ตำบลส้มป่อยครับ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิเฮาเนี่ยครับ เป็นจั่งซี้ครับ ประเพณีบ้านเฮา บุญเดือน 6 ก็เพิ่นที่เลี้ยงตะปูบ้านครับ ทุกบ้านครับ แล้วแต่บ้านใดที่เพิ่นที่เลี้ยงตรงกับวันที่เท่าใดครับ ประมาณนี้ครับ นี่มีการติดเพิ่มอีกครับ ติดอีกครับพี่น้อง ประเพณีของคนไทย เพิ่นเฮ็ดกันมาแบบยาวนานแล้วครับผม มีแทบทุกบ้านครับ พิธีเลี้ยงตะปูบ้านครับ ที่มีตะปูบ้านนี่ครับ ฮ้านตะปูบ้านแต่ละบ้านเพิ่นก็สิมีของเพิ่นอยู่ทุกบ้านนะครับพี่น้อง นี่ครับ ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เบิ่ง <coughs> ได้เห็นกันครับ ครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเต้นมาฟ้อน เพิ่นก็สิสื่อสารกับพ่อปู่บ้านได้ครับพี่น้อง วัฒนธรรมสืบต่อกันมาก็นับถือพ่อปู่บ้านผู้เพิ่นปกปักรักษาหมู่บ้านครับพี่น้อง ฮอดถึงยามถึงปีมา ครบปี เพิ่นก็สิมาเลี้ยงครับ เลี้ยงตะปูครับ นี่เป็นโอกาสดีครับ ของ ช.ช้างมิวสิค ชบาแก้วครับ มาแห่ หรือว่าได้แห่หรอกครับ มาจอดเล่นงานเพิ่น เพิ่นก็จ้างมาเต้น มาฉลองตาปู่ครับ รู้สึกเป็นเกียรติ และก็ถวายพ่อปู่นำครับ ให้ลูกหลานได้มีงานมีการให้เล่นคล่องๆ ล่องๆ เด้อพ่อปู่เอ้ย นี่ครับ ม่วน จักหน่อยเพิ่นทำพิธีเสร็จแล้วก็ จักหน่อยเพิ่นทำพิธีเสร็จแล้วก็สิได้ทำการแสดงตุ้มตั้มครับ บัดทีนี้ทีมงานก็กำลังแต่งของ แต่งสิ่งแต่งของ เตรียมที่ทำการแสดงครับ มื้อนี้จอดเล่น โอ้ย ได้เดินดีแท้ล่ะ สะดีเนาะ ขึ้นมานี่แล้วก็มาเพียเนาะ ไปจ่อหน่อยหนึ่ง หะได้เนี่ย หะได้เนี่ย ยอบ่หะได้เนี่ย นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย ตรงใดเนี่ย แข็งเติบอยู่เด้ งาไหม ต้องเบิ่งดีๆ เติบเด้ ขึ้นมา เข้ามาทางแคบครับพี่น้อง เป็นฮอยลาดฟาดเลยเนี่ย ฮะ มันเป็นฮอย
โอ้ ประตู
ฮะ
นี้มาได้อะ โอ้
เอาปลั๊กไฟมันอยู่นี่ติ กูหาใส่บ่มีเนาะอยู่บ้าน ปลั๊กไฟ
โลมอนอยู่นี่อันนึงอะ โลมอนอะ อันสีแดง
ครับ ทีมงานก็ได้กินข้าวกินน้ำ เพิ่นหาข้าวไว้สู่กินแล้วครับ โชเฟอร์เปียกก็เตรียมตัว ติดเครื่องปั่น ฮ้างแท้ เครื่องปั่นมันเป็นตาดังบ่เนี่ยเครื่อง ฮะ ขี้ฮ้างแท้เครื่องปั่นเนี่ย โอ้ นี่ครับ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีก็ต้องเฮ็ดจังซี่ครับ ยอมเสียสละครับ ซื้อมาแพงๆ ก็มารื้อถิ่มเบิด เรนโย 125 ES ครับ 125 ES ตัวนี้ เวทีก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย ก็พี่น้องเพิ่นก็มารอฟังแล้วครับ รถยาวนี่ ดีอย่างเสียอย่างครับ เบิ่งแต่บาดแผลรถ พู้นล่ะ บาดแผลหลายครับ ขนาดว่าเซียนๆ แท้ๆ ขนาดว่าจอมฉมังเวทแท้ๆ ก็ยังมีบาดมีแผลครับ ต้องทำใจครับ ผู้ใดซื้อรถ 12 ล้อมาเฮ็ดรถแห่นี่ กินยาทำใจไว้พร้อมรถ เพราะว่าสถานที่การหม่องแสดงเนี่ยบ่คือกันจักหม่องครับ ลางเทื่อก็แคบแคบ ลางเทื่อก็แคบ โอ้ย เป็นฮอยเลยบักซิ่งเอ้ย บอกว่าให้เบิ่งดีๆ ว่า แต่ดีอยู่ครับ ยังบ่ได้เฮ็ดสี ถ้าเกิดว่าเฮ็ดสีมาแล้วเนี่ย โอ้ ทีนี้ก็สิได้เปิดเสียงสั่นแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ นี่ครับ กับงานแห่ของมื้อนี้ เดี๋ยวได้เล่นแล้ว พี่น้องอีม่วนขนาดใด เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก นี่ครับ สูตรลับเฉพาะของช้างออดิโอครับนี่ เครื่องท่อไอเสียก็บ่เอาออกข้าง บ่เอาออกดาก บ่เอาออกไสทั้งสิ้นครับ ออกหลังคาครับ ออกเทิงหลังคาเลย บ่ต้องทั่งใส่ผู้ใด บ่ต้องไปรบกวน บ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใดครับ สบายสบาย ง่ายๆ ครับ มีเท่านี้แหละครับ บ่หยังมากมาย นี่ เอา จักหน่อยก็สิได้เริ่มตึ้มตั้ม เดี๋ยวไปลองเสียงสัก ไปเปิดเสียงก่อนครับ เปิดเสียงสัก สิได้เช็คซาวด์ เอา เพิ่นกำลังอีฟ้อนสิรำ อีกจักหน่อยเพิ่นก็แล้วแล้วครับ อีกจักหน่อยก็ได้เป็นหน้าที่ของชบาแก้วครับ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม